สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามบ๊ายบายเด้อพี่น้องเอ้ย พอกันอีกแล้วพี่น้องเนาะ กับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้าวช่องอีเดี๋ยวมา บ่แม่น
ป้าสิโตเพื่อมีแต่ผู้เสริมสวยแท้นี่นะ
เสริมสวยพี่น้องเอ้ย
ใกล้ใกล้สิออกงานแล้วบ่ป้า
ใกล้จะออกงานแล้ว
แล้วห้องป้าดำนะ
แล้วเลยได้นี่
ป้า
สบายดีพี่
พี่น้องเอ้ย
นี่
เห็ดสีเหล็บมาแรกนั่นก็สิไปจกตับกับตับเป็ดค่ะ
ยังก็ย้าย เจอตับเป็ด
ใส่แดงคือไปลำนางเด้
เออ
กำลังว่าเสียเป็ดเจดำหมดกันหูราคาค่ะ
อ่า
แล้วเลยว่ามื้ออื่นอย่ามาว่าเรื่องเป็ดเรื่องไก่เรื่องซิ้นว่ะ
เออมาหาเว้าเรื่องเป็ดเรื่องไก่ได้เนาะ <laughs> พายากเว้าก็ไปเว้าทางอื่นเด้อติ
ว่าบ่ต้นมื้ออื่นกินอย่างเดียว
เออ โหอีร้อยเสียเอาคูซีเลยอีร้อยวะ
ซื้ออยู่เป็ดนะแต่มันยังพาพวนไปหาหมอ
อันนี้กับสีหนึ่ง
อืม
บ่แม่นมันมีหานี่มึงก็เอาข้างละหาสี
หาสีแล้ว
อ่ะแม่ค้าจิคุ้มตาเอาเลยเด้อ
ช่างทำเล็บมาทำให้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ค่ามาจ้างให้
อ่า
ยากเด้หาซีนะ
หาสีเลย
มามาจะถ้าให้หาขางมา
มีอยู่สี่คนเพิ่นว่า
เลือกซีมาอยู่
ร้อยเจ้าบ่อยากเฮ็ดเล็บบ่ลูก ฮะเด็กน้อยกับ 30คือกันบ่
เล็กน้อย20 บาท
20 บาทได้ร้อยเจ้าบ่เฮ็ดบ่
เที่ยวดำบ่มีประดำงามหมดเลย
ว่าสิให้ลูกสาวเฮ็ดเล็บคือป้าพี่น้องเอ้ยสบายดีบ่ลุงลูก สบายดี
นางมาถามมีได้จานยังอันนี้นางมาได้
เออ แผนเพิ่นจะกินส้ม
แต่จริงน่ะนางอยากกินจุ๋ม
อย่ากินหลายเลยลูกกินน้ำพอดาก็กินหลายเติบเลย
มีเซเซเลยว่าเฮานี่
สาลาได้บ่เฮ็ดบ่ละสาลา อ้าวพี่น้องเอ้ยสาลาบ่ได้ออกงานมาสั่นเลยบ่เฮ็ดเล็บน้ำหมู่เพิ่นว่า
มันมีลมเห็นอยู่
<laughs>
มีลมเห็นแล้วนะลูกนั่งหายแง่แง่อยู่
เต้นน้อยก็ได้พี่น้องเอ้ยเป็นไข้ กินนมบ่ได้แต่กระบาบเด็กน้อยเว้าบ่เป็น
ไอ้เลือกมันครบหาสีนะ
แล้วสิเอาหยังแน่ร้อย
มันมงไปออกรถหกล้อเนาะนะ
รถบ้านปังบ่ได้ปะ
สีสมอา
เอาไต่ครัวบ่น่ะ
ฮะเออไต่ครัวน่ะ
นี่นี่นี่
รถไอวอน เมื่อแล้วแกกระตุกน้ำมาไว้เขาโรงงานแล้วบ่
ไว้ว่าจะออกคันใหม่
แม่น เราแก่น้ำแก่ในเรียกแก่กระตุกกระติกมาแต่เหนือพูมาแต่สวรรค์พู เมื่อนักเห็นเราแก่ลงมาอยู่ ก็พี่น้องเอ้ย
แม่นนะ
ต้องแช่น้ำก่อนบ่ปะเดี๋ยวนี้
แม่น
เออตอนนั้นซุมเจ้าเฮ็ดก็กุ้มโดนเติบด้วยเนาะ
อ๋อ ยายใส่สีนี่น้ำนี่
โดนเติบ
คุ้มเนาะ
อันนี้ก็นัดเพิ่นวันที่28มีนามาใหม่
วันที่28มาใหม่ อ้าวพี่น้องเอ้ย
จองตัวเด้อวันที่28เด้อ
พี่น้องเอ้ย
ห้ามไปไหน
บัตรขึ้นเมืองเขาเอาแบบให้เห็นก็คือแบบว่าอีเขี้ยวอีเขี้ยว
ภาษาเมื่อมาเมื่อวันที่30ไปย่านวุ่นวายสมัยเนี่ย
โธ่ มือบุญหรือว่า30นะ หรือว่ามือ
มือบุญนั่นละ
30นะโอ้ก็มาตั้งแต่27ผีเป็นยัง
เอา 28ยามสิมันหลอนก่อนบุญเนาะ
หรือยันสีหลอน <laughs> ยันสีหลอนก้อนบุญ
28นะสิบ่ว่ายาย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พูดอีกว่าซะนะ
เออ นี่เด้นี่สีดำนี่
นางอีโมดนะ
จอแล้วกันยาก
เออนี่
โดยจอแล้วก็ยากได้แม่ค้าก็จะสิไปทางใด
ยายดงเป็นแบบ
บางทีไม่ทราบว่าว่างอย่างนี้เด้
สร้างก็ได้ อ่ะ
นุ่งนางมายาหนูต้องใส่ลายสี
เดี๋ยวตั้งแต่ใส่มาเฮาจองก่อนแหละ
ใช่กับที่29ซะ
ไหนกระเจาะแล้วซื้อก็เตรียมน้ำกับพุ่น
เออ
โอ้ยสีงามได้ของอา
จังสิมีหยังงานดอกปีนี้นะ
ใส่ดอกเห็นก็คือ
เทปอนไส้ไปจังแหละ
บุญอีหยัง
อืมจัดหนักจัดเต็ม
ใส่ดอกได้นี่ยายนี่ใส่ดอกได้นี่ได้นะ
บุญพระป้าป่ะป่ะเลยเลย
เราเลือกบ่ได้เลือกให้นะแม่
มึงพอมาเอา
เรายังเลือก
อา
มาดูละ
บ่ได้
อืม
เทนเลือกให้เพิ่นแน่อา
เลย
เลือกดอกให้แน่
ตกเรื่องเสี่ยวเลยเฮ้ย
<laughs>
นั่งเสี่ยว
โอ้ยเสือ
เดี๋ยวผัวเพิ่นได้ให้มาแต่งนะป้านะแม่น้องมดนะ <laughs>
พลังงานผัว
เออเพิ่นน่ะบ่อยากแต่งเพิ่นว่าเสียดายเงินเรื่องของเรื่องนะ
โอ้ย
ผัวโอ้ยเจ้าก็ไปแต่งน่ะก็เฮ้ยว่าซั่น
พี่นาง ตายไปจะบ่เสียดายถึง30 บาทนะ
<laughs>
โอ้ย
จะเคยเฮ็ดหรือว่าแม่น้องมดจะบ่เคยอยู่เนาะ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
พาแต่เกิด
ตั้งแต่เกิด
โอ
มาแรกก็จะเป็นเจป๊อก
้ โด
มาแรก
ย
ถามกูหวยไปกันเป็นเจป๊อกเราเดี๋ยวมาแรก
งามขึ้นเลยเด้เนาะ
คือกิมน้ำมาค่ะ
ถ้าแล้วเราไปอวดผัวบัดนี้
นั่นน่ะก็มี
อ่า ระวังหลักร้อยเนาะได้น้องให้น้องมีได้
เอานางยังมาทันเหล่าได้นี่นางนะ
<laughs> เออ
ห้ากับ30เท่าไรนี่
มีสาม
จัก30เท่าใดบุ
น้องเฮาตั้งหลายปี
ยังรุ่นน้องเจ้าอยู่บ่
โอ้
35 ปี
บอก
35
น้อง
เอา
พี่น้องเอ้ย
2-3 ปี
ใส่เลยขวดเดียว
แม่น้องมด 35
น้อง
เฮา 37 38
เออก็น้องนี่แหละเราเป็นรุ่นเอื้อยเขา
อืม
เบิ่งคืออะไร ซ้ำๆกัน
เอ้า
เออ
พี่นางเอ้ย เฮาน่ะรุ่นผัวเธอ
อันนี้คันเจ้าแต่งแห่งกะเจ้าแห่งกะชีคือผู้สาวได้เจ้านะ
เอาตัวใดอีกแล้ว
อ้าว
แล้วเป็นรุ่นเอื้อยคอย
สงสัยแม่น้องเทนสิได้เพิ่มติปให้แม่ค้าแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแม่ค้าปากหวาน
ย่า สามหัวสามหัวร้อยบ่
<laughs> โดย
เอาแม่นติปีนี้กินมันเอาตัวนี้อยู่ติ
แต่ว่าอันเบิ่งหา
อ่า
เบิ่งนะคือว่าบ่ได้อันนั้นได้นี่นะ
แม่นติ
ผู้หนึ่งก็ลูกสองผู้หนึ่งก็ลูกสาม
เออนางลูกสามเฮาลูกสอง
แม่น <laughs>
นะเขาแบ่งว่าบ่เสียยังหาคนละ
พูนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เห็นยังนะเนาะ
<laughs> แม่ลูกหา
ตั้งแต่
แม่นแฮงเนาะ
โอ้ย นางบำรุงตลอดเลย
แม
ให้เราเอาตัวใดนี่นะ
่น กะซ่าก็เป็นแม่ลูกหาเลยเด้เนาะเนี่ย
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
น้องดำแม่ลูกหก
ตัวนี้เอาเว้ยตัวนี้
โดย
มากอยู่ตัวนี้
น้องแคนแม่ลูกเจ็ด
โดย
นี่
เสียงน้องหายบ่ล่ะ
ได้คาฟารีน
เจดำแม่ลูกสามเนาะ
ขาวก็ที่สด
แม่ลูกสามเจดำเนี่ย
แม่เพชรแม่ลูกสอง
ตัวใดก็ได้
โดย
โอ้
ได้กับข่าวการ
แม่นุ้ยแม่ลูกหนึ่ง
แม่ลูกหนึ่งแม่นี่กับแม่น้องเติ้ลเนี่ย
หรือว่าจะเอาเป็นดอกไม้บ่ตัวสีแดงนี่ก็งามคือกัน
อืม
เอาสีแดงแต่อะไร
หัวพี่นางสิเลือกได้ลูกค้าขึ้นมาได้นี่
อ้าว จนเขาบริท่าได้นี่
อ้าว
จะไปพัดกะเพราไป อิหยังอีก
ซับซ้อนเนาะ
พัดเข่าวพัดน้ำ
เอาเลือกได้ได้ค่ะ
ขายของ
นี่ละซีน่ะ
สีแดงนี่กำลังเลือก
อ่ะอีร้อยเลือกยากพี่น้องเอ้ยมึงมา สิกไปทางร้านสาวข่อยก่อน
อ๋อสีเขียวน้ำลาวอ่ะ
เอาสีเด่นๆได้เลย
งามเลยสวยนั่นแหละงามเลยค่ะ
สีเด่นๆนั่นแหละ
โดย เอาสีเด่นๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะป้าดเลิศมากเลยค่ะ
แม่ค้าคือว่าผู้ที่ได้อันให้ทิปแม่ค้านะย่านผู้หาซีนี่อยู่
<laughs>
เบิ่งค่ะก็มันหลายสี
มันได้ขายหลายขวดบ่
แม่น ผู้เดียวได้ใครหลายขวดเด้ ได้เบิ่นหาซีเหรอ
อ่า
อาทิตย์นี้
อืม
เหลือมึงหาทิตย์ไปแล้วนะก็จะกลับไปเลี้ยงทัว
นี่บ่
จัดไปเลยลอย
ทัวมึงเลยเอ้ย
แมนบ่เจ๊บ่นะ
หัวก็จะทำ
บ่ ก็เจ้ากับตาพวนหัวตี
เฮ้ยมาเฮ้ยแสดงเฮ้ย
เจ๊ซ้ายบ่นะ
เขียว
3124
ไอ้เขียวเอ้ยเขียวเหรอ
เจ๊สายมาแต่หาหมอพี่น้องเอ้ย
โอ้ยนางน่ะนางพาผัวไปหาหมอ
พาผัวไปหาหมอ
บ่ได้แท้น่ะผัวนางน่ะพาเมียน่ะไปหาหมอ
อ้าว
เอาผัวนางเป็นคนขับเด้
โดย
นางพยังว่านางพาผัวไปหาหมอ
อ้าว
กำลังใส่ดอกใส่ลาย
หากผู้ป่วยนะแม่นผัวบ่ผู้ไข้ผู้หนาวนะ
แม่น
อ๋อแสดงว่าผัวนางพาไป
ผัวนางน่ะพาเมียไปหาหมอ
พาเมียไปหาหมอ เอ้ยพี่น้องเอ้ย
อย่าหัวอาซะเด้อเด้อ
เพิ่นบ้านใหม่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นยัง บ่สำบายพี่น้องเอ้ย
ใส่ลายดอกอยู่กลางนี่ใส่ดอกใส่ลายอยู่กลาง
บ่ว่าแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่เป็นหมดทุกคน
แป๊บเดียวสิ3 โมงนี่นะ
งาม
มาอยู่กลางเลยบ่
มาอยู่กลางเลยหันกลาง
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
เล็บ
แม่
เออเนาะดอกไม้นั่นนั่นแนวนี้เพิ่นเตรียมไปเบิดพี่น้องเอ้ยจบมาแต่ไทย
ลูกค้าสั่งแล้วก็จัดให้
เออมันจะงามบัดเสื้อหนู
บ่อัน
บัด
นี่
บ่
บัด
ใส่อยู่ตรงกลาง
บัดเจ้าของเนี่ยเอา
จบมาแต่เวียด
ตัวใดก็มีแต่แม่นเนาะโอ้ยจะสิสั่งตัวใดให้เธอประมาณเธอหนาก็เด้อสิหาตัวใหม่ให้เธอบัด
เออ เป็นเบิดเนาะ
บ่ แล้วแต่โลดบ่
คือเตรียมเป็นเนาะ
เดี๋ยวแต่มันจะเอา
แล้วแต่โลดมือหนาดกันพู้นแหละว่า
อืม
อืม ไปเฮียนจักปีอัน มันผู้เสริมสวยนี่นะ
เฮียนก็แม่นบ่ได้เฮียนก็แม่นแต่ว่าแม่เฮ็ดเด้
อ๋อ
อยู่ดีๆจะไปตามแม่
แม่
ก็เลยเฮ็ด
เจ้ามันสิขี้ลาย
ค่อยเฮ็ด
ก็เลยเฮ็ดนำแม่ก็เลยเป็นมา
อืม
โดย เรียบร้อยแล้วนะ
เอา
อย่าไปตามแม่เจ้ามันจะขี้ลาย
อืมแม่เจ้าบ่งามเด้
อืมเจ้าน่ะบ่งามเด้อไอ้มี่เอ้ย
เดี๋ยวจะให้แม่จะไปพูดลากเด้อบ้านนี้เลย แล้วพอจะสั่งคุณเราหยุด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 มืออีแม่สิบ่งามว่าสิ
อืม เออ <laughs>
เจ้าดูก่อนลูก
เจ้าขุดเองโลดว่าซิ
เจ้าเบิ่งดูมืออีแม่น่ะ
อืม
งามบ่เรางามกระดอกไปเสียเราไปพูด
อืม
อ้าวก็จะมาจุกนี่อ่ะ
บ่
<laughs>
เอาแห้ง
คุดซื่อๆบ่ว่าดอกคะแนนยาวเล็บจกเพราะว่า
อาจับ
อืม
บ่แค่มึงบ่ตีน
อย่าว่าคุดลงเลิกแล้วพอเอามือจกที่ดินขึ้นหั้นนะ
กิน
อ่า
อย่านะปอกหน่อยอย่าไปเห็ดเด้อ
สีหลอนหมดเลยเนาะ
นี่
ต้องใส่ถุงมือก่อนเด้อที่คันที่จกอะไรก็ได้
บ่อีเสีย ให้พาตี
ทาง
มีฝนอยากตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ หึมฟ้าคะนัวคะเนียอยู่ คล้ายๆฝนสิตก
เอาเลือดนะแม่สีน่ะ สีสี
โดยกับป้ามาอยู่นี่มันเป็นอย่างบ่ได้
อย่าโกรธอ้าง
โดยสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ โดยพอกับคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี